โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ต่างดาวยืนยัน สงครามโลกเกิดแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปไทยจะเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดหลังเกิดภัยพิบัติใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ต่างดาวทำนายไว้แล้ว ต่อไปประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดหลังมีภัยพิบัติ สูงสุดทางด้านจิต เป็นประเทศที่สามารถช่วยเหลือคนอื่น ด้านภัยพิบัติได้ ซึ่งตอนนี้เราก็นึกว่าเราจะไปทำอะไรได้ เป็นประเทศเล็กๆ คือกำลังพัฒนา วันข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นตัวอย่างในการช่วยเหลือกัน เรื่องยากมันก็สามารถสำเร็จได้ เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับมนุษย์ มันจะเกิดขึ้น แล้วข้างหน้าโลกเรามันจะกลับขั้วอำนาจ จากประเทศไทยเราดูเหมือนด้อยพัฒนา แต่อนาคตเราจะเป็นผู้นำ อย่างตอนนี้เทรนนั่งสมาธิฝึกจิตก็เริ่มมาแล้ว ต่างชาติก็สนใจอยากเรียนรู้ ต่อไปมนุษยชาติจะต้องยอมรับเรื่องจิต ต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะเอาแต่วิทยาศาสตร์ด้านวัตถุอย่างเดียว แต่อนาคตมันจะเปลี่ยนแล้ว ความจริงวิทยาศาสตร์หรือว่าฟิสิกส์อะไรที่มันละเอียดสามารถพิสูจน์ศาสนาพุทธได้ มนุษย์ต่างดาวเขาก็ต้องพิสูจน์ได้ ท่านรู้กฎจักรวาลมากกว่า เทคโนโลยีท่านก็ล้ำกว่า ท่านมีเหตุมีผลหมด มนุษย์ต่างดาวรู้เรื่องจิต เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องเทคโนโลยี เรื่องโทรจิต แต่มนุษย์โลกเรายังพัฒนาไปไม่ถึงเท่านั้นเอง ธรรมชาติอะไรที่มันละเอียดอ่อน มนุษย์ส่วนใหญ่เลยยังไม่เข้าใจ จิตวิญญาณมันเป็นพลังงาน และไม่มีวันตาย เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกกับรูปขันธ์ ตัวเรามันสะท้อนความคิด การกระทำอะไรออกมา ก็พยายามเอาสิ่งที่ไม่ดีออก เช่น ขี้โกรธ ขี้โมโห ขี้อิจฉา ก็พยายามทำสติ ให้ทาน แผ่เมตตา มุทิตา อุเบกขา มันจะโปรแกรมจิตใหม่ ให้สวนทางกับจิตที่ไม่ดี มันฝึกทำเรื่อยๆ ที่มันปรุงไม่ดี มันจะค่อยๆหายไป ในประเทศตะวันตก อเมริกา ยุโรป รัสเซีย เรื่องของหุ่นยนต์ เรื่องเทคโนโลยีต่างดาว เขารู้มาก่อนเรา แต่ของเรามันเป็นเรื่องจิต หมายความว่าสิ่งที่พวกต่างประเทศเขาค้นคว้ากัน เป็นตำรา มันก็อิงเรื่องจริงอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้บอกทั้งหมด แต่สิ่งที่เขาจะมาทางเอเชีย คือเขาจะมาพูดคุย มาติดต่ออย่างละเอียด คือถ้าไปถอดรหัส มันก็ไม่ละเอียด เหมือนรู้เรื่องกันทางจิต เพราะฉะนั้นโครงการที่เขาวางทั่วโลก พอถึงเวลาต้องมีคนแปล หมายความว่าทางเอเชียจะแปลให้ เพราะถ้าต่างดาวเขาต้องการบอกอะไร ถ้ามนุษย์ถอดรหัสมันจะไม่ละเอียด ถึงจะถอดรหัส คนถอดรหัสมันก็ต้องเข้าข้างตัวเอง เพราะฉะนั้นเรื่องต่างดาวไม่ใช่เรื่องเร้นลับอะไรแล้ว มันจะเปิดตัวแล้ว กำลังจะเปิดตัวอยู่แล้ว แต่เขาต้องเป็นคนเปิดของเขาเอง เราจะไปเปิดได้ยังไง ในเมื่อชีวิตเขาอยู่ยังไงก็ไม่รู้ เขาจะบอกเราในสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้เท่านั้น เขาไม่ได้บอกทั้งหมด คือเขาบอกเท่าที่มนุษย์จะรับได้ เพราะจริงๆ วิวัฒนาการเขาไปมากกว่าเราเยอะแล้ว และมันมีหลายดวงดาว แต่ละดาวมีความชำนาญในเรื่องเทคโนโลยีไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะบอก เขาจะค่อยๆเผยออกมาทีละน้อย คือในเอเชียจะเห็นต่างดาว หลังจากที่ต่างประเทศเขาเห็นมาก่อน ต่างประเทศเขาต้องเห็นชัด เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องจิต เขาต้องเห็นเป็นวัตถุก่อน เขาถึงจะเชื่อ ทีนี้บ้านเราก็นับถือว่าต่างประเทศเขาเก่งกว่าเรา ถ้าเขารับรองอะไร เราก็รับรองกับเขาถูกไหม เราเชื่อเขาทุกอย่าง ถ้าเรื่องเทคโนโลยีเราก็ยอมเขา แต่ถ้าเรื่องจิตต่างประเทศเขาไม่รู้นะ เรานี่รู้กว่าเขา เราต้องภูมิใจ เพราะว่าต่างดาวเขาให้ความสำคัญเรื่องจิตวิญญาณมาก เพราะว่าวัตถุมาทีหลัง และอายุมันน้อย แต่จิตมันยังอยู่มันไม่ตาย ในเมื่อคุณละสังขารไป คุณก็ต้องไปมีรูปขันธ์ใหม่ อายุจิตของเรากับอายุจิตของพระพุทธเจ้า อายุจิตเท่ากันหมด ไม่มีใครแก่กว่าใคร แต่เรายังวนอยู่เลย เขาไปไหนต่อไหนแล้ว ผู้รู้เขาไปไหนต่อไหนแล้ว ดาวพลูโตท่านก็อยู่เป็นหมื่นปีแล้ว ท่านรอเข้านิพพาน แต่เรายังอยู่เป็นมนุษย์อยู่ เพราะฉะนั้นอายุจิตมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นต่างดาวเขาบอกว่า เขาไม่ได้นับอายุทางโลก เขานับภูมิธรรม นับถือภูมิธรรม คุณมีภูมิธรรมเท่าไหร่ เพราะอายุมันเท่ากัน คือไม่มีใครแก่กว่าใคร แต่มันเวียนว่ายตายเกิดเท่านั้นเอง คนแก่อาจไม่มีภูมิธรรมมากก็ได้ เด็กอาจจะสอนธรรมะแก่คนแก่ได้ เพราะว่าเขามีภูมิธรรมจากชาติที่แล้วของเขามา เพราะฉะนั้นต่างดาวเขาถึงไม่ได้มองรูปขันธ์ เขามองเรื่องจิตอย่างเดียว เทคโนโลยีของเราสู้เขาไม่ได้ เขาไม่เอา เทคโนโลยีอเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่ เถึงจะว่าแน่ แต่เขาไม่เอา เพราะมันสู้เขาไม่ได้ มันห่างชั้นกันเยอะ เขาทะลุมิติมา วิทยาศาสตร์เขาหายตัว ทะลุมิติ เขาไม่ได้ใช้เวลาเดินทางอย่างเรา เราเดินทางไปดาวอังคารก็เท่าไหร่แล้ว นี่เขามาแป๊บเดียว เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป คือเขาไม่ได้ใช้เวลาเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเรามันใช้ไม่ได้สำหรับเขา เขาถึงมาเรื่องจิต เพราะฉะนั้นเขาให้ความสำคัญเรื่องจิตมาก เพราะมนุษย์ต่างดาวก็ต้องพัฒนาจิตขึ้นไปเหมือนกัน เขามาพัฒนาจิตเราเพื่อเราต้องใช้ในการสื่อสารเพื่อทำงานร่วมกับเขา เพราะฉะนั้นเราต้องภูมิใจนะ เพราะว่าทางเอเชียเรามีเรื่องจิตที่ต่างดาวเขาต้องการ สมองมนุษย์มันเป็นกลไก คือเราจะไปเสียเวลาฝึก memory ในสิ่งชั่วร้ายหรือเรื่องไร้สาระเข้าตัวรูปขันธ์ทำไม เวลามันมีจำกัด เพราะฉะนั้นต่างดาวท่านบอก ถ้าอยากทำงานร่วมกับท่านต้องเอาตัวโง่ออกซะบ้าง คือต่างดาวท่านฉลาด ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์และเรื่องของจิต ถ้าเราดับทุกข์ได้เก่ง ตัวกูของกูน้อย นั่นคือท่านมองว่าเราฉลาด มนุษย์เราที่อยู่รอดจากภัยพิบัติ มีเวลาต่อก็เพื่อให้เรียนรู้ในเรื่องจิต ไม่ใช่ให้อยู่ไปวันๆเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นการรอดจากภัยพิบัติก็เหมือนกับจิตใคร มีโอกาสพัฒนาได้มาก ธรรมชาติเขาก็เลือกให้อยู่ มีรูปขันธ์ต่อไป อย่างต่างดาวท่านอ่านจิตได้ ท่านดูที่ตัวภาวะจิตเลย ไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องท่องจำ รู้อะไรมากนะ ดูที่ความสามารถในการละกิเลสเลย โลภ โกรธ หลง ตัวกูของกู อัตตามากน้อย อย่างพระธุดงค์ คือท่านกล้าเอาตัวไปเสี่ยงจริงๆ กล้าทิ้งขันธ์หรือยัง มีตัวเราในขันธ์อยู่ ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่น ขันธ์นี้ต้องทนลำบากได้ ผู้รู้ธรรมะจริง ท่านถึงให้ได้มาก เพราะมันไม่ใช่ของเขา พระธุดงค์ท่านก็อดบ้าง กินน้อยบ้าง ไม่ห่วงสวยห่วงงาม เพราะฉะนั้น ทำไมพระพุทธเจ้า ท่านถึงออกกฎของพระหลายข้อ เพื่อล้อมกรอบแทบทุกอย่างที่ใจมันจะไปปรุงแต่ง ฆราวาสนี่บรรลุธรรมยาก เพราะว่าจิตมันห่วงเยอะ ห่วงลูกห่วงสมบัติ ห่วงหลายอย่างตลอดเวลา แต่อย่างน้อยแค่ให้เข้าใจขั้นต้น กฎธรรมชาติมีอยู่ จิตเราต้องปรับตัวให้รู้ตามเรื่อยๆ ไม่ให้ไปเกิดเป็นสัตว์ เป็นภพภูมิที่ต่ำกว่าเดิม เพราะภาวะจิตเป็นอย่างไร มันจะดึงดูดเหตุการณ์ อย่างถ้าเราเริ่มเข้าใจการปฏิบัติแล้ว เราจะระวังจิต คือกายวาจาใจ มันจะตรงกัน ไม่ใช่วาจาพูดเพื่อให้เขาสบายใจ หรือมีเล่ห์เหลี่ยม มนุษย์ถ้าจิตยังไม่ฝึก มันจะมีเล่ห์เหลี่ยมดวงจิต สมัยก่อนพระพุทธเจ้าสอน คนสมัยก่อนก็ไม่ได้รู้อะไรมากกว่าเรา ไม่ได้เรียนหนังสือด้วย แต่ทำไมท่านบรรลุธรรมกันได้เยอะ พระที่จิตท่านพ้นแล้ว ยังมาชุมนุมกันหลายรูปในประวัติศาสตร์ ยุคนี้มนุษย์เข้าใจว่ารู้เยอะ แต่ทำไมหาผู้รู้จริงมีน้อย รู้เรื่องทางโลกก็เรื่องมนุษย์สมมุติ แต่มันใกล้จะล่มสลายแล้ว แต่ผู้เข้าใจกฎจักรวาลจริงๆ กลับมีน้อย เพราะอะไร คือมันยุคเสื่อมกึ่งพุทธกาล อะไรที่ว่าดีก็ปรุงแต่งกันไป มันก็กลายเป็นเทรนด์บนโลก ถ้าเราไม่มีทุนเดิม ฐานจิตเดิมที่ดีมา เกิดมามันก็ตามเขาไปเรื่อย แล้วจิตมันก็ลงต่ำ ใกล้หมดเวลาของชีวิตอีกแล้ว ธรรมชาติเขาจะกวาดล้าง ก็ยังไม่มีเวลาที่จะได้พัฒนาจิตตนเอง ต่อไปข้างหน้าต่างดาว ท่านจะผ่านคลื่นสื่อสารมาสอนมนุษย์ พูดภาษามนุษย์นี่แหละ ถ้าพูดภาษาต่างดาวก็ไม่เข้าใจหรอก ตอนนี้ที่ต่างดาวท่านต้องการเน้น คือเราอย่าทิ้งเวลาในการพัฒนาจิต เพราะภัยพิบัติครั้งใหญ่คือสงครามโลก เกิดแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างดาวท่านฟันธงแล้ว ในช่วงชีวิตเรา เพราะต่างดาวท่านมาฝึกคนที่ต้องแปล ต้องรับคลื่นการสื่อสาร จะมีการนำยานมาจอด รอบเขากะลานี่จอดได้เลย ที่นี่จะเป็นฐาน เพราะฉะนั้นใครจะปรามาสต่างๆนานาว่าต่างดาวไม่มีจริงน่ะ เลิกเหอะ เพราะข้างหน้าต่างดาวต้องการจิตอาสา คุณจะเสียโอกาส อยู่ที่ดวงจิตอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับอายุ ถ้าคุณไม่แสดงความเสียสละให้เห็น ต่างดาวท่านก็จะไม่ช่วยหรอก เพราะตัวคุณก็ไม่ได้บุญ บุญมันไม่ได้คุ้มตัวเรา มันไปเพราะกิเลสมากกว่าความเสียสละ เพราะที่ต่างดาวท่านมาเตรียมการ การมาทำทุกอย่างตั้งแต่เริ่ม ก็เพื่อให้เราได้พัฒนาจิต สละตัวเองออก คือเพื่อข้างหน้าจิตมนุษย์ที่อยู่รอด พัฒนาโดยส่วนรวม คือมนุษย์ต่างดาว ท่านมาช่วยให้มนุษย์โลกวิวัฒนาการ เพราะฉะนั้นโอกาสมาต่างดาวท่านบอก คุณร่วมเลย โอกาสหายาก ในโลกเราต้องผ่านไปกี่ยุคสมัย กว่าจะมีโครงการต่างดาวมาสู่มนุษย์โลก เพราะฉะนั้นข้างหน้ากลุ่มพวกเราเป็นกลุ่มคนที่ต้องต้อนรับมนุษย์ต่างดาวได้ จะเป็นประเทศไทย เมื่อก่อนคนก็มองว่าเหมือนมโน แต่ตอนนี้สถานการณ์รอบโลกมันจริงตามทำนายเลย เมื่อถึงเวลาต่างดาวเปิดตัว ใครจะมีความสามารถผ่านคลื่นได้ ใครจะสื่อสารได้ เคยดูหนังต่างประเทศไหม ยานมารออยู่ ยังต้องหาคนไปถอดรหัส ไปคุยให้รู้เรื่อง ภาษาอะไร มนุษย์เราก็ไม่รู้แล้ว คนถอดรหัส ถ้าไม่มีธรรมะ มันก็แปลเข้าข้างตัวเอง เพราะฉะนั้น ต่างดาวท่านถึงต้องฝึก ต้องสอนคนแปลให้พร้อมก่อน ไว้เป็นล่ามถ้าต่างดาวลงมาจากยาน ก็ต้องมีมนุษย์ที่คอยเป็นล่าม นี่ถือเป็นโอกาสดีของมนุษย์โลก ถ้าคุณมาร่วมอาสา ก็มีโอกาสเรียนรู้ มีโอกาสพัฒนาจิต ธรรมชาติเขาจะตอบแทนคุณเอง ตอนนี้ถ้าเรามีทุกข์ มันทุกข์จากวิบาก จากการกระทำของจิตที่ไม่รู้ จากชาติก่อนๆ เพราะสะสมพลังงานลบ มันก็ดึงวิบากเข้า เราก็อโหสิกรรมไป ทำบุญเยอะๆ และวิบากต่างๆมันไปเอง สิ่งที่ไม่ดีจะจากเราเอง เพราะว่าขั้วพลังงานมันผลักกัน ทุกคนถูก control โดยพลังงานหมด เพราะว่าตัววัตถุธาตุไม่สามารถจะ control อะไรได้ ตัวจิตเขาเป็นพลังงาน เป็นตัว control เรา control วิบากกรรม ทุกอย่างจิตเป็นตัว control เพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าภัยพิบัติตัวเราตัวกูต้องรอดก่อน เราถึงจะช่วยคนอื่นได้ ต่างดาวท่านบอก ถ้าคิดอย่างนั้นไม่รอด เพราะว่าตัวกูก็ไม่ใช่ของกู มันหลงว่ามีของกู มันก็ทำเพื่อตัวกูตลอด ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะกฎธรรมชาติ ถ้าทำเพื่อตัวกู คือไม่มีบุญเลย แต่ถ้าทำเพื่อคนอื่น มันจะย้อนกลับมาช่วยตัวกู ถ้าอาสาทำงานเพื่อส่วนรวม บุญมันจะย้อนกลับเลย สิ่งที่เป็นปัญหา เผลอๆอาจจะคลี่คลายไปเอง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ